อวบอวบพี่น้อง เดี๋ยวว่าเห็นยืนเฝ้าซื่อๆ
Men vi har mycket på gång.
คนละเงือดได้บ้าน ฝรั่งเอ้ยยืนเฝ้าเห็ด ป้า แข็งปะ โอ้แข็งพร้อม มาเอามังนี้อีกก่อน โอ้ยหลายสัก เห็ดผึ่งหวานพี่น้องเลยปีนี้ หกสี่ห้าหกดอกพี่น้องเลยไปไปไปพาเก็บไปน้ำกัน เต็มตาที่หนึ่งแล้วนี่ขึ้นตาที่สองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตาที่หนึ่งข่อยเต็มแล้วพี่น้องเลยมึง ตาที่หนึ่งล้นตาแบบว่า ตัดขาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเลย บ่วางเห็ดใส่กันเด้อพี่น้องเพราะว่ามันนั่น ว้าดเห็ดไหมเดี๋ยวเก็บกองกันเด้อจ้ะเดี๋ยวจังตัดขาที่เดียวเนาะจ้ะเนาะ เพีย อวบอวบพี่น้อง เนี่ยเห็ดรุ่นนี้แบบว่า บ่มีหนอนเจาะพุนะสองดอกสามดอกพาดเอาหมองใดก่อน เอาทางพี่เอาทางพี่ เอาทางนี้ก่อน กำลังขึ้นอ๊อบอ๊อบ โอ้มันขาหลากไหมอันนี้ มีเก เออว่าอันหนู โอ้ ขาติดหลากไหมจ้ะอันนี้เบิ้ง สามดอก เดี๋ยวเด้อ สามดอกไปพุ่นอีก สี่ห้า โอ้ เกียกกิ่งป๊าดดอกไงเอซิงฝรั่งบ่เห็นพี่น้องว้ายดอกบักไงห้าวสั่งเด้เสียดู
Ja, stora.
ว้าย ดอกบักไงห้าวสั่งเดี๋ยวบ่เห็นยืนเฝ้าซื่อๆ
Men vi har mycket på gång.
คนละเงือดได้บ้าน ฝรั่งเอ้ยยืนเฝ้าเห็ด บ่เห็นเห็ด เบิ้งเบิ้งแว่นตาแว่นตาหาดอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อที่จะหมุนกล้องสาดจะบ่ได้อัน ตาไรเฮ้ย เบิ้งดอกนี่ฝรั่งบ่เห็นพี่น้องเลยเดี๋ยวเด้อ ดอกข้าวสั่งเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้แข็งพร้อมพี่น้อง
Oj, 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 oj.
เห็ดยักษ์เด้อนี่เห็ดยักษ์คักๆแน่ๆเลยนี่ ว้า
Woho!
ป้า แข็งบ่ โอ้ แข็งพร้อม
Två dagar kvar.
แข็งเอา เอาไป
Ja.
ดอกเดียวแกงอิ่มทั้งหมู่บ้านแหละพี่น้อง พุ่นอีกแล้วเห็นว่าอยู่หมองพุ่นสอง โฮมงยาอยู่ฟอดฮิตาเด
Tre där borta.
เทียโอ้สามสาม ดอกพี่น้อง
Du skära här, va? Eller?
เซนเจน่าเร เริ่มนะเดโกแฮพอกาเดอาเทีย ไปไปเอาสามดอกนั้นก่อน ไปเอาสามดอกนั้นก่อนไป ไป ไป มาพี่เร็วตากล้องมาก่อน ปาดมองนี่เห็นงามพี่น้องนี่นี่อีกดอกนึงไปท่านในหอนสามดอกไอ้ล่างนี่นี่เอาดอกนี้น้ำไอ้ไอ้มาเอาดอกนี้น้ำอ่ะเห็นบ่เห็ดน่ะบ่เห็นเห็ดบ่นั่น
Ah, den.
โอ้ยดอกบางไงนะให้แม่งูกระชกตาเจ้าละพ่อไงเฮ้ย
Oh! Ah.
ไปไปบ้าน
Jättebeautiful.
ไปพูนบ้าน
Ja.
เฮ้ย
Här har vi ett praktexempel också.
พี่อีก
Kolla på denna.
พี่อีกปาดดอกนี่ไหม
Kolla på denna.
ปัดติโท
Så sway.
ดอกนี่ใหญ่ยังใหญ่ยังสวยนั่นอีกเห็นบ่นั่น
Ja, jag vet.
<laughs> บ่เห็นอุ้ยอย่างงาม
Oj, oj, oj. Helt perfekt. Oh!
นั่นอีกดอกหนึ่งเกือบเหยียบพี่น้องเลยฉันเห็นอยู่พอนะบ่ต้องมาทำเป็นทาเลยพ่อใหญ่เจ้าบ่เห็นใส่สามดอกเจ้าสองดอก
Här har vi mer här borta små.
ไปเดี๋ยวจังมาอันตัดขาที่เดียวอู้นี่ได้ดอกหนึ่งคือว่าเอาบ่เห็นเด้นี่พี่น้อง
Ja.
เว้นตาเว้นตาฉันฉันเอาอันนี้ก่อนนี่เธอบ่เห็นนี่ก็มันเหยียบยางโพโวเพเวไปเฮ้ยอ่ะ
Oh,
อ่ะ
det är hård.
สองดอกพุ่นอีกดอกหนึ่งพาดเห็ด
Nej, den var dålig. Ja!
เฮียนั่นบ่เห็นบ่น่ะ
Nej, den är död.
เห็นมีอีกบ่
Så, nu får vi katt.
แค่เดียวเหรออ่ะเห็ดกุ้มเดียวกันพี่น้องเอ้ยเนี่ยเจ้าดอกนี่น่าเบิ่งด้วยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบดอกพี่น้องเอ้ยกลุ่มเดียวไปอยู่ติดริมถนนพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยคนรถมานั่นสิบดอกเอาตัดเร็วๆไอ้จะเร็วๆฝ่าไปหาเขา <laughs> ฝ่าไปต่อ
Alla plockar svamp.
ย่อ
Den är färdig. Den är också gammal.
นี่แก้มันเลย
Mm.
เท่าเอาไว้ซะไอ้ซื้อยังไงเท่าบดนี่
Oj, oj, oj.
โอ้ยเท่าไม่นอนเด้อพี่น้องเด้อ
Den är också gammal här.
โอ้ยดอกนี่แม่พี่น้องงาม ฮะ โอ้งามพะนะพี่น้องเบิ้ง บ่ได้ซ้ำจ้ะ โอ้ ไปไปเอาเห็ด ไปไปเก็บเห็ดไอ้มันปูจ้ะพี่น้องจ้ะ มันปูจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่พึ่งมาแล้ว โอ้ยมันปู งามอยู่เด้อเห็นปากก็ได้ ดอกนี่ดอกเดียวโคโล แต่ว่าขาใหญ่ๆเนาะ มาเก็บไปน้ำตัดขาไปน้ำเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ทิพจะบ่มีเวลาอัน ทำความสะอาดจ้ะเพราะว่า ทิพงานหลายจ้ะช่วงนี้ มึงขาอ้วบอวบ ขาวขาว ปิดไว้ จ้ะพี่น้องจ้ะ แหกมันกระตาให้ พี่อีกเด้อพี่น้องเด้อ พี่อีกจานนิดนึงจ้ะ เบิ้ง ชับ เห็นบ่จัน นี่ ฮะฮะ พี่อีก เห็ดอยู่ใต้หญ้าพี่น้อง งามเด้อมันขึ้นใต้หญ้าจังสิจ้ะ เห็นบ่ ปิดไว้ เห็ดผึ่งหวานก็เอาพี่น้องเลย เปิด นี่หู โอ้ยคือยานงูแท้ มึงเห็นในหูพี่น้องเลยเบิ่ง งามอยู่เด้อจ้ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเห็ดดอกนี้ไว้เอ้า พี่อีกสามดอกเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งหวานสามสี่ดอกอยู่นี่จ้ะ พี่น้องเลย ตัดขาที่เดียวเลยนะจ๊ะ พี่อีกเห็นบ่ พุ่น สี่ดอก ว้า ดอกนี้แห้งอวบโอ้ยอวบนะพี่น้อง มันมันเน่าขา ถาดกินหรืออัน นอนเจาะจ้ะ พุ่นอีกดอกนึงพี่น้อง ไป เห็นบ่ มาเอามังนี่อีกก่อน โอ้ยหลายสัก เห็ดผึ้งหวานพี่น้องเอ้ยปีนี้ ปีที่แล้วเป็นปีของเห็ดอันมันปู มันปูเหลืองเต็มนี่เลยปีนี้ มันปูมาซาพี่น้องเอ้ยเป็นอย่าง สภาพอากาศมัน บ่คือกับปีที่แล้วไหม เห็ดผึ้งหวานมาเร็ว เห็นบ่พี่น้อง ผึ้งหวานดอกนี้ ดอกนี้ไหม พี่น้องเอ้ย อุปุ ไป ดอกนี่ พี่น้องเอ้ยเบิ้ง เหลือง เหลืองยังสิว่าได้ได้จ้ะ ตัดถิ่มเลย อันนี้ก็เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ คลิปนี้สิได้อัน โอ้ยมันเหลืองพี่น้อง ได้ทั้งมันปูทั้งอัน ผึ้งหวานเด้อจ้ะเนาะ ปุ่น โอ้เน่าพี่น้อง โอ้ เอออันนี้พอได้อยู่นี่ พอได้พอนะพี่น้อง จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ้ง ทั้งมันปูทั้งผึ้งหวานเดี๋ยวจะไปแยกออกจ้ะ ไปไปต่อจ้ะพี่น้องจ๋า อืม
Där var också jättestora gula.
Ja, aha, jag såg ingenting. Jag såg inte. Nej, inte fint. นี่อีกพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เห็นบ่ มันปูพี่น้องเลย จ้ะสามดอก ไปไปต่อจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าเห็นบ่ โอ้ยมุดเด้อนี่เด้อ มุดไต่ไม้จ้ะพี่น้อง อืม มันปู เขาสิมาหม่องมันแฉะก่อนนะพี่น้องหม่องนี้อยู่ใกล้น้ำแฉะจังน้อยเนาะ มันปูต้องการน้ำหลายจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ค่อยตกหลายเลยบ่ค่อยขึ้น เนี่ย บ้านอัน เห็ดผึ้งหวานปักขึ้นได้พี่น้องตั้งเงืดบ่ปีนี้ สภาพอากาศแบบว่าเหมาะกับเห็ดผึ้งหวานเด้อปีนี้ คือมาเร็วแถบุ โอเค โอเคได้ พี่น้อง นี่ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย มันผัดบ่ท่านเด็ดพ่อเก็บไหมพี่น้องเพีย เดี๋ยวเด้อทิพจะพาเอาอัน เฉพาะอันพ่อเก็บแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่จังสิเอาได้ เพีย พี่อีกพี่น้องเลย เพิ่นปุ่นกลุ่มหนึ่งน้ำไอ้ลังเก็บ อากลากพี่น้องเลย ขึ้นปานดอกเฮ็ดอากลาก <laughs> เฮ็ดนี่ยังเนี่ยพี่ มันเป็นน้อยๆแน่ๆแบบว่า
Vänta, vänta.
พวกกระเทินไหมพี่น้อง <laughs> พวกกระเทินเอา ท่านไหนไงหลาย อ่ะเก็บเอาไอ้บัน เลือกเอาเฉพาะใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้ะ พวกกระเทินเอาปุ่นไปเอาปุ่นปุ่น สงใหญ่อยู่จ้ะ หลายค่ะพี่น้องเลยขึ้นเป็นกุ้มเป็นกุ้มเหลืองเป็นจุดเป็นจุดเต็มเลย เอ้าพ่อเอาบ่นี่ เอาได้บ่ไอ้ นี่เอาได้อยู่นะ ถ้าซูนแล้วมันสิบ่ใหญ่ อย่าไปซูนมันไป นี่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 ไอ้ พี่พี่พี่ไอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะ เห็ดผึ้งหวานพี่น้องเลย อีกดอกหนึ่งอ้อๆ ตะปุ ตะปูน่ารักไปต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไป วะ โอ้นิ่มพี่น้องเอาได้เอาได้ เอาดอกนี้ ดอกนี้แข็งนี่จ้ะเนี่ย อุ้ย นี่อีก อืม อืม พอได้จ้ะ ไป โอ้ยพี่น้องมา ดอกนี้ยังงามจ้ะ ตุปุ อบอวบ ไปไปต่อไปต่อ หมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง ตาที่สองเด้อนี่ใกล้สิเต็มอีกแล้วเห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง ตะกร้าที่สอง เห็ดมันปูอ้ายลังเป็นคนถือจ้ะพุ่น ไปน้ำหนาไปแล้ว มาต่อมังนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ขาอวบอวบ ยังไง ปีนี้อัน มันปูขึ้นซ่าพี่น้องเลย ไผเป็นคืออัน ทางสวีเดนเนี่ย สภาพอากาศบ่คือปีที่แล้วจ้ะ ปีที่แล้วขึ้นหลาย ขึ้นบักหลายคือมาเร็วพร้อม นี่จ้ะพี่น้องจ้างามอยู่กลุ่มนี่ แต่ขาอวบๆจ้ะพี่น้องผลงานที่ได้ทั้งหมดจ้ะ นี่ เห็ดผึ้งขาลายแล้วก็อันนี้เห็ดผึ้งอัน ทรงแบบ ดอกบ่อไหมพี่ พี่น้องดอกแบบว่าเอาไว้กินเองจ้ะเห็ดซุ้มนี่ นี่ นี่จ้ะผลงานที่ได้นะจ้าได้ซ้ำนี่ละพี่น้องแล้วก็เห็ดมันปูพร้อมนะจ๊ะนะ จ้าก่อนจบคลิปทิพย์ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
คุณที่รับชมครับ